ติดอยู่แต่บทนะ ไม่ต้องกินผมว่านะดีที่สุด ไฟ มันจะติดให้เราไหมเนี่ยมันจะลุกอยู่อย่างนี้ใช่ไหม ติดแล้วมันไม่เห็น แดงขึ้นเลยมันไม่จะหมดฤทธิ์ก่อน คนมีไฟเยอะ
ซึ้งมากเลยครับ สมาคมสว่าง
มันตัดสองสองสามเดือนแรก
เออฝึกไหมอันนี้เดือนเนี่ย เออผัดนึงเนี่ยไปเนี่ยผัดนึง
นะขบวนไปเรา
วิดีโอ หือผม โอ้ยโซ่มีใจบ่มันมันน้ำลายหือยศผม
ทำไมเห็นอ่ะต้องแล้วโอ้
อืม
อ่าง นี่ ผ่า หวย เจง หวยเจงเสียง
ตรง ด้วย พระ แต่ง กาย
ข้างในเลยไม่รู้แต่ใจท่านดีอยู่แล้วที่จะนำของมาบริการนะครับสักครู่ก็เห็นมีผลไม้มานะครับ ถ้าใครยังไม่เล่นเหมือนกันอย่าไปนั่งครับ อ้าวระวังนะครับคนที่เดินผ่านตรงตรงที่ตั้งเจ้าที่นะครับอย่าเดินข้ามเสื่อนะครับ นะครับมีตรงรถส่งพวงเนี่ยนะครับ ตรงรถอุปกรณ์เนี่ยมีเจ้าที่ด้วยนะครับอย่าเดินข้ามนะครับตามองด้วยนะครับ นะครับทั้งสุภาพบุรุษสุภาพสตรีนะครับ หมวกท่านเอาไปแล้วเลิกงานแล้วท่านเอามาคืนด้วยนะครับอย่าไปวางไว้ตามรถยนต์ตามถังขยะนะครับหมวกอย่าไปทิ้งนะครับเอามาคืนด้วยนะครับเราต้องแจกต้องใช้ทุกวัน นะครับรับไปแล้วก็ถ้าใครเห็นนะครับอุปกรณ์ที่วางอยู่นะครับวางทิ้งอยู่ท่านช่วยเก็บมาส่งรถด้วยจะเป็นพระคุณอย่างยิ่งถุงดำมีไหมครับถุงดำวันนี้ใครเตรียมถุงดำมาครับ จะได้เอามาวางเป็นหลักเป็นแหล่งนะครับเผื่อว่าท่านรับประทานอะไรแล้วจะได้เอาไปทิ้งเราจะได้มาผูกใส่ต้นไม้ไว้ตอนนี้เห็นกองอยู่โคนต้นไม้ก็หลายถุงอยู่นะครับแย่มีใช่ไหมครับ มีไหม อ๋อปฐมปฐมพยาบาลอยู่ตรงกุฏิพระหลังแรกนะครับอ่ากุฏิท่านกุฏิท่านเจ้าอาวาสนะครับ ก็ประชาสัมพันธ์อีกครั้งนะครับพื้นที่แคบมากนะครับพื้นที่บนนั้นนะครับ แคบมากฉะนั้นเวลาขุดระมัดระวังกันด้วยนะครับระมัดระวังกันด้วยคนขุดส่วนใหญ่เนี่ยเวลายกจอบขึ้นเนี่ยจะไม่ได้มองใครครับมองแต่ดินนะครับขนาดด้ามจอบยังไม่ได้มอง
มาถ้าถ้าถึงแล้วให้ทยอยเอามาเลย
ยี่สิบหลุมนะครับ
ให้เตรียมตัวรอเลยเป็นบายเลย รอรอเสื้อก่อน
น้ำครับน้ำน้ำมาแล้วใครอยากทานน้ำยกมือนะครับน้ำหวานนะครับ อร่อยครับ ผมเรียบร้อยแล้ว น้ำหวาน
นั่งลงมันน่ะเบียดเบียดกันหน่อยนะ เบียดกันหน่อย แบ่งกันกันหน่อย
ของไหวครับของไหวจริงของไหวมา
ปิดปิด
โอ้บอกเขาเอาทูบมาด้วยบ้างฮะ โอ้ย ทูบด้วยครับทูบ เสือด้วยเสือด้วย จับจริงไงนี่นะ เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้อันนี้เดี๋ยวนะ เดี๋ยวอันนี้อย่าเพิ่งผมนะ เอาตัวเส้นก่อนแล้วให้ให้ลูกแก กระเป๋ากระเป๋าใส่กระเป๋ามาเออเป็นลูกมา เอาดึงดึงจบเลยนะ
อิงแล้วก็ต้องอิง
ถึงเรื่องนะคน คนระบอกแปลงเหรอ
เนาะ
อาม่าขึ้นมาก่อนครับ อาม่าขึ้นมาก่อนเหลืออากงยังเหลืออยู่ ครับอะไรครับ โอ้ยยังเหลืออยู่ครับ ประมาณเก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะพี่ ครับครับน้ำมันไม่ท่วม ครับอยู่ติดกับทางรถไฟเลย
รถมันมีค้อนใหญ่ไหมเนี่ย
ครับแห้งสนิทเลยครับ
แกเอ้ย
เอาเนาะเดี๋ยวผมช่วยทุกท่าน
แก
ไม่อยู่
รถมีค้อนใหญ่ไหม
ตรงกลางที่รถมีอะไรบ้าง
มีค้อนใหญ่ไหม
เออในท้ายตรงกลางเนี่ย
กำ
มีไปเลย
ค้อนใหญ่